เอาเลยครับ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับ จี ที เอ และวันนี้เราก็มาอยู่กันในส่วนของออฟไลน์ เออ ออฟไลน์ไม่พอ กู off ตัวเองด้วย แม่ถึงกับ shutdown ตัวเองไปแบบไม่ทันตั้งตัว เจอแบบนั้นไป เป็นใครก็หลับยาว <laughs> อ่ะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น mod อีกหนึ่ง mod ที่เป็น mod ของ Kamen Rider เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักเจ้าตัวนี้กันเป็นอย่างดี เพราะว่ามันคือ Kamen Rider ขำกิ้ง ลิงกับหมา จะบ้าเหรอ แม่พูดซะเสียเชียว ไม่ใช่นะ แต่มันคือ ไฟนั่นเอง หรือจะไฟ แถวนี้มีใครอยากจะไฟหรือเปล่า ไม่น่าจะมีนะ และวันนี้เราก็ไม่ได้มาแค่คาเมนไรเดอร์ เรามาพร้อมกับยานพาหนะที่เฟี้ยวฟ้าวเหมือนเดิม แต่ก่อนที่เราจะไปเฟี้ยว ผมขอมาเสียว ตรงนั้นก่อน นี่ อือ <laughs> ทำไมมันช่างโหดร้ายทารุณแบบนั้น อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรถของเรากันเลย นี่ เป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าคาเมนไรเดอร์จะขับรถกิ๊กก๊อกไม่ได้ มันต้องขับเฟี้ยวแบบนี้ แม่ เดี๋ยวไปทดสอบกันดีกว่า ขึ้นเขาไหม ขึ้นเขาเลยดีกว่า เตรียมตัวฮะ ติดเทอร์โบ เดี๋ยว ยังไม่ทันขึ้นเลย หลับซะแล้ว มีเข้าป่าอีก แม่ <laughs> จะไหวไหมเนี่ย รถไปไหนแล้ววะ หายเลย เดี๋ยวเสกมาใหม่ก่อน เอาละ มอไซค์ แล้วก็ นี่ ไหนวะ นี่ไง เมื่อกี้แรงไปหน่อยนะฮะ แรงจัด ไปต่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห <laughs> เอาอีกแล้ว เอื้อ ไม่ต้องไปไหนกันแล้วล่ะวันนี้ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยดีกว่า
What can the best mechanic in L S do for you?
ในการที่เราจะเข้ามาแต่งได้ เราก็ต้องแปลงร่างกลับเป็นไมเคิลคนเดิม เพิ่มเติม มีออฟเฟน็อก นั่งมาด้วย อย่างแรกเลยก็ armor ห้าพัน เบรก สามพันห้าร้อย engine level สี่ เสียงแต่ ไม่น่าจะได้ใช้ ต่อไปก็ ไฟ แต่ว่า มันไม่มีไฟ แล้วจะแต่งทำไม ป้ายทะเบียน ไม่มีเหมือนกัน ระบบเกียร์ สี่พัน
Turns are gonna be
เทอร์โบ เฮ้ย ล้อ เอาเป็นว่า ไม่แต่งจะดีกว่า <laughs> แม่ แต่งได้แต่กันกระสุน แล้วก็สีควัน หมดแล้วนะครับ เหมือนว่าสีรถกับสีล้อเราคงจะต้องใช้หมด แว้นแว้น มาแล้วจ้า ตอนนี้ก็ได้เวลาแปลงร่าง แปลงร่าง นี่ มาแล้วครับ แล้วตอนนี้ เรากลายเป็นศัตรูกันแล้ว <laughs> เฮ้ย เอาวะมา ศัตรูคู่แค้นนะฮะ หลับ หลับยาวเลย แม่ โอเค มาเปลี่ยนสีกันดีกว่าฮะ จะแต่งเป็นสีอะไรเดคันนี้ ขอดูที่ สีแดงกันก่อนละกัน นี่ ใช้ได้นะ เอาเลย ไม่พูดเยอะ ต่อมาก็ สีล้อครับผม แดงมันต้องคู่กับ สีทองหรือเปล่า นี่ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เท่อยู่เท่อยู่ นี่แหละ burn หน่อยครับ burn หน่อย burn ใส่ศพ เดี๋ยวเราไปแข่งกันดู อ้าวอ้าวตรงนี้เจอคนฮะ สักหน่อยก่อนไป เฮ้ย ว่าไง ว่าไง อาวุธไม่มีซะด้วย มา คราวนี้แหละ คาเมนไรเดอร์มันต้องมีอาวุธแบบว่าประจำกาย นี่ อ้าว ยืนงง ยืนงงทำไมเล่า <laughs> ยังยัง หนีไปไหนสับเน่ เดี๋ยวเดี๋ยว เมนแตกเหรอ ทำไมตรงตูดมีเลือด แล้วเจ๊ตรงนั้นจะไปไหนเจ๊ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าแล้วไงมันต้องชนเรา เห็นมาแต่ไกล ไป เราช้ามาเยอะละ เอิม เพ่ นั่นมันรถใครวะนั่น ไปยืนเหยียบรถใคร <laughs> ยืนไม่พอยังมีกระโดดด้วย แม่ ตัวไม่ใช่เล่นๆนะเว้ย ไป ตอนนี้ก็ถึงคิวเราละ มาแข่งกันหน่อย แวนแวน ไหนไหน โอ้โห สีแดงคันนั้นใช่ปะ น่าจะใช่ มา สายแว้น สีแดงมาเจอกับสีแดง เดี๋ยวรู้ คราวนี้เราก็มากับสกอยที่เรียกว่า คาเมนไรเดอร์เดลต้านะครับ ว้า มันมีโชว์ โชว์แล้วไง ใครแรงกว่าก็ สูสีมากครับเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้วฮะ <laughs> โอ้โห เวลาติดเทอร์โบ หน้ามันจะคว่ำนะครับ แม่อันตรายจริงๆ ขึ้นมา ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปวัดกันทางตรงดีกว่า ว่าจะเร็วได้สักแค่ไหน สำหรับมีโอคันนี้ มีโอต้องมีไฟ มาละ แล้วดู แม่ มันจะยาวไปไหน แต่ยาวๆแบบนี้แหละ ผมชอบ แต่อย่าคิดลึกกันนะ <laughs> ถ้าคิดลึกเดี๋ยวได้ตกน้ำแน่ๆ เอาละ ขับแบบธรรมดาแบบนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ขึ้นไป หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้ว แล้วถ้า ติดโบด้วยล่ะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว ติดโบด้วยก็ จมน้ำแบบนี้แหละ รอบนี้ลองเปลี่ยนสกอยบ้างเผื่ออะไรมันจะดีขึ้น มา พร้อมหรือยัง ยกล้อออกตัวเลย ตายไหม <laughs> ไม่ตายนะ แม่ เฟลเลย ขึ้นมาขึ้นมา โอเค ต่อจากนี้ก็ ยาวไกลครับผม ผมจะขอติดเทอร์โบไปเลย นี่ ค่อยๆกดนะครับ ถ้ากดเร็วมากก็ ตกน้ำแน่ๆ โอ้โหห้าร้อยครับผม แม่ เฮ้ยแรงแรงแรงจริง หุยเกือบไปแล้ว ได้โย นี่แหละอัดให้สุดไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกจนได้ ก่อนหน้านี้เราก็ไปทดสอบรถกันมาแล้ว คราวนี้เราจะลองมาทดสอบกับตัวเองดูบ้าง กับด่านนี้เลย เดดรัน แล้วก็มีหน่วยกล้าตายไปแล้วสามราย ตอนนี้ก็ได้ตาย ไปแล้วเรียบร้อย <laughs> มา ไม่น่าจะยากนะ ส่วนตรงนั้นเดี๋ยวโอ้โหย เกือบ แม่ เอาละ เจอไฟฟ้าว่ะ เจอไฟฟ้า เขาให้เดิน วิ่งเลยได้ปะ มันจะช็อตปะวะ ไม่ช็อตนะ โอเค เดี๋ยว ใครยิง ใครยิง บอกมา บังอาจมาก อ้าว ตรงนั้นยังเหลือ <laughs> สุดยอด ไปต่อครับ เหมือนข้างหน้าจะมี กังหันโย จะพ้นหรือเปล่า แล้วแต่ดวงแล้วล่ะ ไปเลยจ้า โอ้โหย รอดด้วย แม่ตกใจ นึกว่าจะตาย โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้นี้ มันลุกขึ้นมาแบบเท่มาก <laughs> แหม มันยากจริงๆ อ่ะ มาลองดูตรงนี้กันใหม่ กระโดด แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนั้นใคร เอาระเบิดไปกินหน่อยไหม ไม่น่าจะหลบทัน นี่ มาครับคราวนี้ ของจริง เฮ้ย โอ้โห วิ่งเลย ไม่น่าจะยาก เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ขอใช้ปืน แล้วมาเจอกับตรงนี้ มันจะแคบไปไหน ไม่เกินความสามารถของไฟหรอกนะ แล้วยังไง โอ้โห กระโดดไปนั่นเหรอ ถึงเปล่าวะ <laughs> มันล้มทุกทีเลย ไป วิ่งครับ สบายสบาย แล้วข้างในพงหญ้านี้ จะเจองูเหลือมหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวติดติดติดอะไร อ้าว เดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ โอ้โห มันคืออะไร มาทำอะไร จะสู้กับผมเหรอ มาเด้แหม่ วิ่งหนีกันใหญ่ จะวิ่งหนีไปไหน เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้มีมอไซค์ว่ะ ขับตาม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมาแล้วว่ะ แม่ มากันเป็นฝูง เอาสิ มาสิ จะวิ่งกลับไปไหน มา เรามาเผชิญหน้ากันดีกว่า ยิงมาทำไมเนี่ย flare gun จะทำอะไรผมได้ เหมือนผมจะเห็นคำว่า finish ละ ไป ไอ้พวกกิ๊กก๊อกเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหว่าแล้วเชียว ตรงนี้ต้องกระโดด What เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้ว กูมาอยู่ที่เดิม แม่ เอาเป็นว่าเราถึงเส้นชัยแล้วกันนะ <laughs> ขี้เกียจละ ตอนนี้คนเราก็พร้อมที่จะไปผจญภัยกันต่อแล้ว ผมขอ เรียกยานมาก่อน คราวนี้เป็นยานจริงๆ มาเลย ใหญ่ยักษ์มโหฬารมาก ไม่รู้จะสามารถนั่งได้กี่คน ต้องลองดู มา ขึ้นหมดปะ อ้าว เหมือนว่าจะไม่ขึ้นกันนะ เออ วิ่งมา วิ่งมาขึ้นสิ สงสัยจะขึ้นไม่ได้ งั้นเราไปดีกว่า ไม่รอละโว้ย แม่ บินขึ้นไปหาพระอาทิตย์เลยได้ป่ะ ช่างเป็นบรรยากาศที่สวยงามเหลือเกิน มาดูภายในกันบ้างครับ นี่ สมจริง อารมณ์คล้ายๆกับยานอวกาศ แต่มันก็คือยานอวกาศปะวะ <laughs> ไปต่อ ความเร็วได้แค่นี้เหรอ นั่นไง เราเจอเหยื่อแล้วเออ <laughs> ใครมันจะอึดกว่ากัน ลงมหาสมุทรไปซะ เรียบร้อย มา ติดเทอร์โบต่อฮะ เรามาป่วนแถวชายหาดกันหน่อยดีกว่า แม่ เดินกันเป็นบอยแบนด์เลย แถวนี้ นี่เลยกำลังสบาย สบายแล้วก็นี่ <laughs> เฮ้ย ไม่ตายด้วย แม่ เดี๋ยว เอาไงเราไอ้ดำ ไอ้ดำ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตายแล้ว เขาตายแล้ว แม่ มีซ้ำเอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ซ้ำทุกคน แล้วมีพลาดด้วยนะ โอ้โห รู้ถึงไหน อายถึงนั่น จะไปไหนกันเล่า นี่ กาดไป โอเค เดี๋ยวเรามา บอมเพื่อนเราเองนี่แหละ ไปแล้วเว้ย <laughs> กระโดดแบบแยกย้าย ยังไง ไม่รอดหนึ่งว่ะ อ้าว รอด สงสัยเมื่อกี้นี้จะหลับเพลิน มา เรามาลองดูกันอีกที เอาละวิ่งสิครับ <laughs> โคตรฮา แม่ เอาเอาเอาวิ่งวิ่ง นี่เลย นี่ปลาตรงนี้ นี่ ยังรอดอีกเหรอ รอดทุกคนเลยเว้ย รอดทุกคนเลย มาทำไม ตายไหม ว้าว นายถือว่าเป็นผู้โชคดีมาก อ่ะ เอาเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้กันก่อน เอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ